เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับอยู่นี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้สวยกิฟสภาพดีมากเลยพร้อมไปใช้งานกันหล่อๆครับ กับ Honda Accord ตัวท็อปสุดครับ Accord ปี สองพันหนึ่ง เบาะปรับไฟฟ้า เครื่องดีครับ เครื่อง เอฟ ยี่สิบสาม วีเทค ครับ เกียร์ออโต้ สดๆเลยครับ เครื่องไม่เคยแก๊ส รถมือเดียวป้ายแดงครับ พร้อมใช้งานได้เลย สีสันสวยครับ เครื่องดี กับราคา สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ราคามอเตอร์ไซค์ครับ กันแดดกันฝนเดินทางไกล จ่ายตลาดซื้อกับข้าวสบาย ช่วงล่างดีนิ่มนวลนั่งสบายด้วยนะครับ รถพร้อมใช้งานได้เลยครับ คุ้มๆ ราคานี้ ไม่มีชนหนักนะครับ รถเดิมๆ ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วยนะครับ มีไม้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง พิกัดดูรถอยู่บางแคนะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย ภายในเบาะหนังครับ ไม่ขาดครับ อาจจะมียับบ้างครับตามรูปนี้ครับ เกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้า เครื่อง วีเทค คานหน้าเรียบเดิมบาง ไม่มีรอยชนหนัก หน้าเดิมหลังเดิม ภาษี หกเจ็ด เล่มเอกสารชุดโอนครบ สนใจติดต่อเจ้าของได้เลย สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ